ไอ้สรสาผมมาหอดไปเนาะไอ้สรสาปากเป๋นี่เนาะหักแพงเคียดฮอด
โอ้ ย สวัสดีพี่น้อง หนาวบ่น้อ
หนาว
เอาหนาวมานั่งกันหยังคือบ่ห่มผ้าอยู่บ้านพุ่น
มาเอาบุญน้ำคาเจ้าภาพไปบุญหาอีพอนายกเฮา
โอ้มาเอาบุญน้ำพระเจ้า ตี
ครับ
โอ้ใครเนี่ยบ่มีผู้ใดเสด็จไปนั่งเทิงคันแท่หน้า
บ่ดังบัง
จังว่าข่อยว่าล่ะข่อยไปนั่งปั๊บเดือขลาดเงานอนหัวจักกินเทียมข้อหักตายสิมายากน้ำบ่ล่ำอีกข่อยว่า
บ่ได้เกี่ยวกันดอก
บุ้ยมาล่มคักล่มแนนเดี๋ยวนี้บ่เขาว่าลมวอยๆพัดหมอยแวะแวะ ลมบีวีพัดหีวืบวืบ
เจ้าก็เว่าไปนอกพอลุงมาเอาบุญน้ำอีพ่อเจ้าภาพพอลุงครับ
ว้าย เดี๋ยวเถ่าหาทักก่อน
อีหยังอ่ะ
ผู้ใดพอลุง
เจ้าตัว
ว่าเถ่าหาเอ้ยเบาอีหยังกับว่าอยากอายหีของจักเม็ดเนาะ ผู้ยาผู้ยิ่งได้เจ้าสิเมื่อเอิ้นพอลุงจังได๋ทำพี่ปอบ
เจก็ได้ท่าน
เจ๊จังได๋ข่อยบ่แม่นกะลี
อาสอ
ซ้อกับบ่แม่น
เอิ้นหยัง
มาดาม
ใครอยู่แปลว่าหยังมาดาม
กะกะลีคือเก่าหั่นละ
มาดามมาหยังบัดที่นี่
ไอ้มื้อนี้เป็นมื้อบุญมื้องานของข่อยว่าสันถอไปดีอกดีใจพี่น้องมากกันหลวงหลาย
งานเจ้า เดี๋ยวงานเจ้าจังใดมือนี้เฮ็ดบุญหาท่านนายกเดมือนี้บ่ได้เกี่ยวกับ
เอาหาท่านนายกก็ตั้งหากบุญของข่อยก็ตั้งหากได้อนี่มา
โอ้ตี โอ้คนละอย่างกัน แบบใด
มื้อนี้ข่อยจ้างหมอลำมาสองคณะจ้างหมอลำซิ่งเอามาให้วัยรุ่นเต้น
ก็ดีแล้ว
จ้างหมอลำหมู่เอามาให้ผู้เฒ่าเบิ่งประชันกันไปเลยว่าสันถอ
แม่นครับ
เฮ็ดบุญหาผัว
ผัวตายเห็นบ่น่ะอายุสั่นคนเฮาเนาะ
เอาผัวบ่ได้ตายเนี่ยล่ะ
เจ้าว่าเฮ็ดบุญหาผัว
ก็เฮ็ดบุญหาผัวตัว
แบบใด
อ้าวจ้างหมอลำมาสองคณะมันบ่ล่ะมักไดรอๆกินเหล้าเมามาเต้นนะฮั่นคันมันเมาเหล้าเขาก็สิจับมันเป็นผัว
เฮ็ดบุญหาผัว
คนที่แจ้งสินอนรององเลงแยงค่อยแข็งกระโดกกระดาอยู่ข้างคันเนี้ย
อันไหนบ่เป็นตะบ่ฮ้อยอย่าเว้าน้องๆลูกเต้าเพิ่นกะมา
ก็จังมาหันล่ะก็มาอยู่ในตี 3ตี 4เจ้าเลาะเบิ้งไปทั้งหลังเวทีหั่นน่ะ คือถ้าพี่ปวมเนี่ย
หูแล้วเอา ผู้หลักผู้ใหญ่มางานมีใครบ้างเนาะ
เอากะมาละเนาะคือบ่ว่าสิเป็นท่านนายกบ่ว่าสิเป็นผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านผอ.งานข่อยมิตรระดับบิ๊กบิ๊ก
ครับ อดชวาเนี่ย
ขี่เราเมายาข่อยบ่ให้มาใกล้เป็นเด็ดขาด
งานใหญ่อย่าให้มี
ขอให้เจ้าภาพจงเจร
คันเมาแล้วก็
เดี๋ยว
ิญ
ตีกัน
คิดเงินให้ได้ทอง
เดี๋ยว ว่าแล้ว
คิดทองให้ได้เงิน
มันบืนลงมา
ขอให้ไฝทองจงเจริญชัยโยชัยโย
ไทยโย
หาขวบมึงเอ้ยกูว่าไม่จริงโอ่งแดงขึ้นผู้
ตูด บอ ตูดกินมาจนเอี่ยมเอิกเอิก
วันนี้เจ้าภาพ
ครับ
บัดดีกะหักว่าอยู่ข่อยเบ้ากับพ่อใหญ่ดิดบางหนึ่งในงานข่อยบ่มีขี้เหล้าเมายามาหาสแต็กไอ้หยังอะ
ไล่หนี
เอากินมาตั้งแต่หม่องอื่นตัวจังมาวัดพี่แม่
มาแต่มึงอื่นกะสั่งไปเศร้าเมาสะก่อนจังมางานข่อย
เนาะ
มาสวยที่ขึ้นพ่อมันก็ที่สวยตัวก็เจ้าฝากมากับนี่เนาะ
นานเจ้าก็ไปหาว่าเรา
ใครเนี่ยมีซอง
มีซอง
เพิ่นร่วมกันมานี่ย่านเพิ่นเสียน้ำใจ
จะคนละนี่
ดีแล้ว
สามคน
โอ้ใครเนี่ยเดี๋ยวเนาะใส่
พูดละอย่างน้อยต้อง 3,000
จาน
สูสีกะจีต้อง 1,000 สองคน
ครูบาอาจารย์จานตึงจาน
2,000
โอ้
ชัย
โอ้ครับ
ทราบน้องกันว่า
มาไป
ก็ว่าบ่อยาก
เจ้าจะงบงีบฟ้าออกมาพอจะดิด
ขาดพี่ขาดร่องกัน
ไอเดี๋ยวก้อนต่อ เท่าไหร่นี่
ทอเห็นละ
ทอเห็นจังไหนคือว่าสามคนพุ่นน่ะ
เอ้ยเจ้าก็บ่เคยได้ยินเขาขายของดี
ขายแบบใด
3 ห่อ 20เลย
ภาคกีตับมึงเอ้ย
อาจารย์ใช่แล้วก็ว่าสั่งนักสั่งหนา
สร้างหยังอีก
เอาซีนมาออมเลยเด้อว่า
บ่เนี่ย
เดี๋ยวถุงใช้หยังหัน
ถุงใส่ซีน
เอาหลายปันไดก่อ
เอามาจากตอนหนึ่งนะ
โอ้ถุงไงปันนี่หมูสามตัวก็บ่เต็มเด้อกูว่าหั่นน่ะ
ก็ว่าไปสละแล้วเจ้าภาพหรอก
ถุงพี่บ้าหยังกูเบิ่งไกลๆกูว่ามันโค้มล่ม
มันเป็นถุงเฉพาะกิจ
ไปนั่ง คอยหังศูนย์ให้มาล่ำอยู่
ศูนย์ให้เฮ็ดอย่าง
ศูนย์อย่าง
เอาบอกว่า3
นี้
ทุ่ม3 ทุ่มมันหา6 ทุ่มพอแห้งแล้วมันสิไปล่ำให้พี่บ้าเบิ่งติคอติ
เดี๋ยว อาจจะเดินทางไกลเหมือนเราเมื่อคืนกับวิเชียนเมื่ออื่นยังไปถ้าบอลของข้าพุ่น
เอ้ยทาบ่ทาด่าคนบ่สนอกสนใจล่ะงานต้องเป็นงานเวลาเวลา
ก็
หมอล
ต้อง
เดี๋ยว
ำมาแล้
เป็นเวลา
หมอลำมาแล้ว
ว
ไอเดี๋ยวหมอลำ
เอียง
สูงก็จังสิหนาวโพดหนาวโพดไอ้สั้นดึกดึกดึกมาจังสั่นน่ะ
บ่เกี่ยวกับหนาวได้ล่ะ
เอาบ่เกี่ยวกับหนาวคือสั้นสินะ
วิญญาณเพชรบ่เหลี่ยม
ว่าไปเถอะ
หาขวบมึงเอ้ยเศร้าสั้นแต่มันเหลี่ยมตา
เออเออ
อย่ามาว่าเด้แต่ใจให้เก้าอี้กับพ่อแห้งเลยเด้
เอาไปใจอ้ายให้เขาเฮ็ดหยัง
มีขาอยู่กับบ่ยางมาวันนี้
อุ้ยขาเก้าอี้มันบ่คือขาคนขากบขาเขียด
ที่
ไอ้หมอลำอีหลีล่ะนี่
ก็หมอลำอีหลีตัวใส่สุดแบบนี้ไปตัดอ้อยหมากะไล่ข่อยท่านละเนาะ
คันว่าหมอลำคือบ่แต่งตัวให้เป็นระเบียบเนี่ย
เป็นระเบียบจังไหนกูอยู่ปฐม
แม่นความ
ห่วยบางทีซ้ำมาว่าผิดตับกูแท้นี่
พอข่อยว่า
มันบ่แม่นระเบียบวาทศิลป์จังสัน
ระเบียบเลยระเบียบแบบทิศสาวัฒศิลป์นี่บอก
มันบ่แม่นให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยซีบพูดขึ้นให้มันเป็นระเบียบคนเหลียวมามันสิได้ดูดี
อ๋อมันหูดบ่ได้
เป็นหยังคือสิหูดบ่ได้
บุยกะสุดผู้ชายเนาะ
เอาคือว่าสุดผู้ชาย
สุดขับ
เอานั่งซะนะ
ก็สั่นกูกษัตริย์สุดบริสุทธิ์ตัว
ไม่หยังสุดบริสุทธิ์น่ะ
สุดฟิต
โอ้ยอย่าว่าสุดฟีดตกกับของอ้วนกับว่าหมักฮามึง
ใครก้อนไม่ไงนี่ละอยู่ใส่สุดไม่ลูกอ่อน
ไม่หยังสุดแม่ลูกอ่อนน่ะ
สุดหลวม
ข่อยจอยเนาะเจ้าก็คือการหันละ
เป็นหยัง
ได้ใส่สุดพระเอกไงเนาะสุมือเนี่ย
สุดหยังสุดพระเอกไง
ไหมไทย
อ๋อ
นางลงมึงจะสู่ถ้ำทาหนาวคืออะไรกูสิน้ำสาดจักบาทดอก ไอ้สิตายจริงคือบ่หูจัก
โอ้โห ลมจะได้ไม่แห้งแต่พัดเขาอี้ข่อยไป
เอากระสั้นข่อยสิว่าลมวอยๆพัดหมอยแวะๆติเนาะ
ลมแบบนี้บ่เป็นลมธรรมดาลมเอ็มพัสลาเด้นี่
ไม่หยังลมเอ็มพัสลา
ลมซาคนหลายใจ
ลำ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 
ระวังหงายหลังทวนลงหันได้อล่ะ ไอ้บักฮานี่ก็จะมันคือหมาตกน้ำเถอะบุ <laughs> สั้นอยู่ดอกดอกดอกเอาล่ำทำไม
เอาก่อนสิล่ำก็ไปเอาเงินซะก่อนเป็นหยัง
จังที่หลังที่หลักคันมาแม่มาโลดดิ
เอาพูด ป้
ไปเอาน้ำอีแม่
ไปเอาเงิน
าด
ก่อน
ก่อน
เอิ้นผู้ใดเอิ้นแต่คนบ่หมอลำได้อยู่บ่
เออ
นั่งอยู่หัน
มาเหมือน
ฮะ ได้บ่ได้ก็ลงไปเบิดนี่ละ
ค่อยๆย่าง
เออ
โอ้ย ย่างก็เป็นสิ่งยากๆแล้วล่ะ
กิ๊กข่อยตัวนี้
แข็งเบิดเนื้อเบิดโตโลดบัดค่อยหังว่าแข็งจักเทีย
ครับขอบคุณครับ
บอกแล้วตัวคันให้หมอลำเนี่ยเขา
เออ
เบิดไปละ
ยางบ่เหมือนตัว
ครับครับ
นั่นไปบายแก้มหลานเพิ่นอีภาคอยากมึงไงเหรอ
เออ
เอาหลานก็สร้างได้กิ๊กกู
นี่ไม่ไงอันนี้ให้ซาบาทนึงเศร้ายุ่งเศร้าใหญ่เนาะเจ้าเนาะ
ไปไปไป
เพิ่นมัก
อุ้ย
ขอบคุณเลย จ้าจ้าเจ้าคอยก็เขามาทางหลังแล้ว
ครับขอบคุณครับขอบคุณเออ
ไป
เฮ้ย
ไปจังไดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่หยังอีกตัวนี้
อีแด่จะเฝ้าไปอีห่า
ไม่หยัง
แม่หยัง
ฮะ
อีแม่เอามาไล่มาให้
แสะไทยอีกละ
โอ้
อุ้ยขอบคุณหลายๆเด้
หมอลำนักล่ามาไล่
เอาแม่
อ
พุ่นตัว
เราตามมาแต่ไปทะวนผุนนี่นั่น
โอ้มาตะไก่แถวะ
จ้า เอาบ่ได้ติ
ปาดเด็กพวกไง ของข่อยเด้พ่อของข่อยเด้
โอ้ยจะแม่มึงก็ได้คือกัน
นั่นละเอามาให้นะ
อ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
โอ
โอ้
เอามึงได้ใบพัน
้
เอาใบพันจากไหนใบ20ได้พ่อนี่
นั่นล่ะเพิ่นพันมาให้
โอ้ตาย
เพิ่นย่านปิวเนาะ โอ้หมอลำนักล่ารางวัลคักๆตัวนี้แหม่
คันมือใดบ่ได้พวงมาลัยข่อยนอนบ่หลับโลดตัว
ตีคิดอำลำอำลำน้ำพวกมาไล่อยู่ดอกว่าตี
แต่มื้อนี้ข่อยก็นอนบ่หลับมาเบิดมื้อ
ไปอยากขึ้นนอนบ่หลับอ่ะ
รถข่อยไปตามดากรถเพิ่นตังตึมรถข่อยหูเมื่อทันทีเลย
เจ้าภาพ
ไม่อยากอีหมอกปอบเนี่ยก็ได้
เอาเป็นจะได้บ่สิ้นนะ
โอ้ยเศร้าบาทกระถามหาตายตั้งแต่สิ้นสัวมึง
เอา
ท่านร้อยนึงมึงสิเอามดเป็นโตพุนตัวสนะ
ว่าจานใช่แล้วคือต่อมือเศร้า
อุ้ย ล่มสั่งว่าเข่าถุงหมอกปอบมันร้อยองค์ลงองค์ลงไปตกยุดหน้าแม่พญายปัง เอาล่ำทำไม
เอามีแต่บอกข่อยล่ำเสียข่อยล่ำเรื่องใด
เออข่อยก็ลืมข้าวตัวเราคุณหมอล่ำ
เจ้าลืมสมือได้ไหมไง
ไม่ไง
บ่ลืมซื้อเมืองในเสียบก็เมืองไปเรียนกรุงเทพกูว่าสิจำได้อีคุ้ย
เนี่ยมันซื้อข้วยยังไงมันซื้อดักแด้เด้นี่
เออบอ
ดักแด้เลยซื้อได้บัตรประชาชน
อันคุ้ยนั่นซื้อแม่
บ่
โอ้ซื้อเมียเตีย
โอ้พองซื้องัวบ่ซั่น
เออเอาเลี้ยงนี่เมีย
เออ
เอาเรื่องใดแม่ป้า
สังท่องงอปลาเอาตอนรถแต่หน้าเรียกครู
โอ้ยเรื่องมุกข่อยถนัดต้นนั่นซ่อมมากับเรื่องนี้แล้ว
ตีมาดมักต่อมาเอาเปรียบหมูแต่สู
<laughs>
หันใจบ่ออกตายลงหันกูบ่จมลงหันเด้อ
เฮ็ดไปบ่คือบ้านคือเมืองเขาเนาะ
หนาว
เอาล่ำซะคุณหมอล่ำ สังท่องเด้อ
สังท่องงอปลาตอนรจนาเรียกครูเนาะ เอาจานเติ้งเฮา
ว่าศีลไหลเนาะ
พ่อแม่เอ้ย ขั้นหนาวจังสี่นี่เมื่อนอนสะคอยว่า
ว้าย
โอ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปไล่เพิ่นเมียนอนจังไหนเพิ่นมาปูสาดตั้งแต่รถหมอลำบ่ทันได้มาฮอดพุ่น
โอ้ยมันก็หนาวเนาะหนีเมื่อนอนสะคอยว่า
บ่อดเอาอดเอาปีละเทือจังมีหมอลำ
แม่นสมอง
โอ้ยนั่งอยู่นี่ล่ะกูแท้ใหญ่อยู่บังลมอยู่ตาราง
อุ้ยเอาจังสี่ซะข่อยว่า
เอาจังได้
บ่ต้องล่ำดอกเอาเขาเลี้ยงโลด
โอ้เขาเรื่องเลยเนาะ
ตีจะไปหาป่ามาติวังนึงหั่น
ยังก่อ
จะไปหาป่ามาติ
<laughs> เจ้าก็ว่าว่ามีน้อยมีแน่ข่อยจะไปหาป่าจังไดแต่งานล่ำข่อยเดือนหนึ่ง38มื้อพุ่นน่ะ
โอ้ยจักแล้วก็เห็นอีปิงจับอยู่คิวเจ้าเนาะ
โอ้ย
เขาไม่มันจะงุ้มมา
ลามลาม
มันบ่แม่นอีปิงเด้นี่
ไม่หยัง
ไหวข่อยไปดูหม้อเขาเจ้าละมักข่อยคือหยังนี่
เอาไปหยังคือสิมัก
มันคิว
เอาเขาเลี้ยง
<laughs> ขอสมนามไปตามท้องเรื่อง กับเจ้าเองให้นามอยู่แล้วว่าพญาสาโท
ห่วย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 
ทุกมือทุกเว้น
เอาหมอนี่ว่าลงหน้าลงหลังดูสาโทษจังไหน
พวกมาไล่ข่อยไปใส่
สมนำนาข้อมึงบ่บานเนี่ย มันล่มแห้งไหลเอ้ยพายุใต้ตะนางจะไปงุบงิบของนักแสดงนะสูง
กลัวข่อยสิหามาได้เด้หั่นน่ะ
บลูเลียงเด้อ
ข่อยรู้แล้วผู้ใดเอาไป
ไผ
ขี้ขโมย
อายุใต้ตารางเก็บไว้นั่นแหละเอาเขาเลี้ยงรอดเห็นบ่
กับเจ้าเองให้นามอยู่แล้วว่าพญาสามน
เออสามมน
ปกครองบ้านปกครองเมืองมาเป็นเวลาสานาน
โอ้หลายเติบ
มีลูกน้ำกันอยู่7พนาง
โอ้
ว่าซื่อๆว่าข่อยมีลูกสาวอยู่7คน
7 คน
6 คนในแต่งการแต่งงานไปแล้ว ว่าไงว่าลูกสาวข่อย6 คนนี่เขาเอาไปเซิงเรียบร้อย
จังมันเบ้าเปลี่ยนเนาะ
เหลือผู้เดียวลูกสาวหล่ารจนาไผสิมาเป็นคู่เซิร์ชมาเป็นหม่อมสู่หนูหล่ารจนา นี่ลูกหล่า พอถาม เหอจังไหนบอกก็พ่อ
เพคะสันตัว
เพคะ
เออพนะ
พ่อว่ามันคนเด้นี่
เป็นหยังสัน
กษัตริย์เด้
โอ้อีพ่อเป็นกะ
แมน
อีหลาเป็นสัตว์
ถูกต้องลูก
เจ้าภาพ
แม่นหยังอีก
ขาจักก็ได้เลย
ไปนั่งจะเข้าก้อนเนี่ยก็สิให้ขาจักก็สิให้โอ้ยนี่ดีเขาเอิ้นว่ามักอบตอบแตดน่ะ
โอ้ย
พ่อขอถามจากใจจริงนะลูก
ถามหยังละเด็ดพ่อ
มึงบ่คิดอยากเซิงน้ำบ้านน้ำเมืองเขาบ่
โอ้ย
บ่ท่านคิดดอก
อย่าฝ่าวเซิง
เนี่ย
ยางเลี้ยงกระดานมาพี่
ไปอีก
ไปอีก
โอ้ย
เนี่ยแม่เจ้าภาพบ่
ไม่ไหวเนี่ยเพิ่นว่าไทเฮาเล่นดีเพิ่นเลยให้ตีบ
จะมาผู้งามคือกูทำ
คือมันเขาเจ้าจ้างให้เศร้าบุ
อดเอาเด้อซุ่มบ่ทันได้ออก
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าจากไผนอ
ขอบคุณนะจ้า
บ่ต้องบอกกันเลยขอบคุณ
อีแม่บ่ต้องบอก
จากผู้เพิ่นใจดีนั่น
ค่ะ
โอ้จากแม่นึ
ล่ะ
นึกได้ล่ะ
ขอบคุณครับ
กบ่ออกว่าเราเป็นไผ
แน่คือไห้แต่สีเขียวๆสีแดงๆคือบ่ให้
สีแดงรอบเดือกสะก่อน
บ่
ไป
ขอบคุณครับ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเด้อ
สาธุ
อย่าอิสระ
ปวดแข้งปวดขาก็ให้เศร้าเจ็บเศร้าปวดซะ
จ้า
ผู้บ่ให้ก็นั่งทรมานอยู่หั่นนะ
บักฮานี่แหม่มันให้พรให้มันแซงเพิ่นก่อนละว่า
เอาให้พรผู้เพิ่นออกมาให้
เอาเขาเลี้ยงต่อ
รำดำดำดำ
พ่อนี่อยากให้มึงแต่งการแต่งงานมีลูกมีผัวสิได้มาปกครองบ้านปกครองเมืองแทนพ่อพ่อไปหาองค์ซ้ายร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองมาให้มึงเรียกมาให้มึงบ่กับบ่มักจากคน
ลูกบ่มัก
เหลืออยู่บักเดียวอยู่หัวไห้ไปหน้ามึงสิเอาบ่บักเงาะ
ลูกบ่มักบักเงาะเพคะ
มักบ่ มึงบ่มาบักเงาะมึงมักหยัง
มักบักทุเรียนเพคะ
อีปอบทื่นตับมึง
หยัง
มักเงาะที่พอมึงว่านี่คนเด้ตัวดำๆมันปากคือมันบ่แม่นแนวสะเตะมันหยังอีก
เจ้าภาพ
เอามันหยังอีก
เอาผักซุ่มซ้อยไว้ก็ได้เด้อ
โอ้ย ข่อยสิเอาเนี่ยให้ดอกผักซุ่มซ้อยไว้นี่แม่ครัวสิเอาให้เป็ด
ว่าไว้ที่ไปขั้น
สวัสดีค่ะหมอลำสีมาแล้วค่ะ โอ้ยสวกูจะได้ออกเกาเบิด สวัสดีค่ะหมอลำสีมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้หมอลำซิ่งมาแล้วเกือบกูได้ตัว
เงินเบิดก่อนกูเลย จ้า อย่าเฝ้าเขาไป เงี้ยลังนี่หมาหายต้องคนผูกไว้เนี่ย
อ้าวอีหานี่แม่กูที่เผามึงต่างเศร้าไม่แห้งเด้อ
บุ้ยมีการเผาตัง
คนเด้นี่
คน
พออบตว่าเป็นหมา
โอ้ยก็ยอมผมสีคือหมอยหมาให้เนาะ
อุ้ยหมอยหมาพะนะ
สวัสดีค่ะแม่เจ้าภาพเขาจะได้ฝากเงินไว้ฉันบุ
นี่หาทางท่องเพิ่นขึ้นรถไปแล้ว
ว่าเฝ้ากันกระเดียจ้ะค่ะ
บ่เบิ่งเวลาที่กูบอกว่า3 ทุ่ม3 ทุ่มมันเดือกพอแห้งแล้วซุไปจอดรถสี่กันอยู่ทางไหน
โอ้เจ้าก็บอกบาปฉันเนาะค่ะฉันหลงบ้านผมก็ฟาดไปบ้านหัวหนองผมก็ เคยต่อมาถือกอะ
ไปหาสเต็กไอ้หยังบ้านหมอลำมันก็บ่สังเกตคนติเนาะ
โอ้ยก็สังเกตอยู่ทั้งไปถามคนกับคนก็บอกว่ารู้เรียงบ้านน่ะเนี่ย
เป็นหยังคือว่าจังซั่น
บ้านโคกกองนี่แหละฉันถามย่ายอันนั้นอยู่ทางสิมานี่อันไม่ไงไม่ไงทางเสียนนี่ไปใส่วัสนอกอันจังไดจังวะอันกูบ่เห็นมันไปใส่ยังเทียได้ไหนกูอยู่นี่มานี่80 ปีแล้วพันทาง ไปจักข่อยจะไปถามผู้ใดข่อยก็เลยสังเกตคน
สังเกตแบบใด
เอาขันไปเบิ่งหมอลำก็ต้องมีศาสตร์
เอาก็ต้องหอบสาดมัน
ผัวกับเมียคู่นั้นเทิงใส่หมวกอีโมงเทิงหอบศาสตร์ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไทยในไทยในแลนไปน้ำทางทางน้อยเขาน้อยเขาแลนลงทงไปทางน้อยเขาไปเอาเป็นโศกสรุปแล้วเพิ่นไปเล่นในโลกกับสองคนนั้น ฮอดมาฮอดบ้านลำ
ไอ้ปากบ่มีบ่คือบ่หูจักถามขู่ถามคนแน่
ย่านถือเพิ่นตอบคือย่ายนั่นค่ะเลยบ่ถามค่ะ
มันหลง ใครเป็นหยัง
จากเสียงล่มจากเสียงโกนปนกันปอบเลย
หาขวบมึงเอ้ยอากาศหนาวๆนอนเสือ
มันเป็นหยังก่อนนั่นหมอลำซิ่งน่ะ
หลงทางหลงทางมาก
หลงทาง
ค่ะ
มึงเอาไปอาศัยแต่กี่พี่เอ็ดหลายมันก็ตัวเด้
แมนอยู่
สมัยคู่มือนี่มันต้องถามคนนำ
จังหวะเนี่ยค่ะ
กูหูอยู่ว่าสำนักงานมึงอยู่ไส
ยุพลคาหลังเสื่อมไทยพุ่นค่ะ
ริมคลองสมทวินพุ่นละ
แม่นแล้วค่ะ
มึงออกจากสารคามแม่นบ่
ฟัง
ขี่รถไทยในไทยในไทยในมาฮอดบอระบือ
ค่ะ
มึงอย่าเลี้ยวไปทางบ้านไผ่เด้
โอ้ไปทางไหนค่ะ
ตรงมาเลยตรงมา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 แม่นบอกมาฮอดไฟแดงมันแม่นบอกมึงก็ตรงมาอีกตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยจันไทยนอดฮอดหน้าเสือกปึ๊บแม่นบอกมึงก็ลงฮอดหน้าเสือกมึงก็ถามคนเลย
โอ้เพิ่นก็สิบอกทางมาบ้านโคกกอง
เพิ่นก็สิว่าบ้านโคกกองสุเลยมาแม่สู้หยังพี่เพิ่นก็สิว่าจังซี่
ขอโทษค่ะแม่เจ้าภาพจ้างฉันมาล่ำแล้วจ้างมาอย่างเขาซุ่มเสืองบังไฟเนี่ย
เสื่องบังไฟจังใดอันนี้หมอลำหมู
ฮะ
หมอลำหมู
หมอลำหมู
จ้างมาประสันกัน
ที่นี่มันเล่นเป็นหยังนี่
เอาฉัน
นางเอก
นางเอกนะคะ
โอ้เป็นนางเอกที่ขอเบิ้งหุ่นนางเอกเลยค่ะ
ยืนละ
ป้าดนางเอกแม่ได้มาคือตุ๊กตาแตงแก่เถอะมึงเลย
อายุกระทบหนาง
อยู่ท่งหนางว่ามาส่งผมมาแต่กลัวมันขวนมันแจวตะเภาอีปอบมึงเลย โอ้ขันมึงเป็นมันแจวตะเภานี่นะมันแหงค่าหนานว่ะ
เออ
ป้าดที่เขา
แต่คนอื่นหลายเจ้าของมึงนี่แหละขามนกว่ามันเดียนหา
ขอตัวกระนำไล่ฉันเบิด <laughs> กินข้าวแรกกับยังล่ะหนูบางแรกนั่น
กินกระปน
โอ้กินข้าวกับปน
จ้า
แมนบ่นอบ่มีกินกับแกงเห็ดเตนอ
เอาคือมาจังสัน
เดี๋ยวเบื้องหน้ามันคือคนเบียร์เห็ดเถอะว่าซั่นเนาะ ล่ำเป็นบ่ล่ะโอ้ยหมอลำผู้ชายแม่กลัวมันเจียดบักแอ หมอลำตัวแม่กลัวมันกับแก่
เออ
โอ้ยใส่มงกุฎพร้อมมาคือลิงส่งเคียงเดี๋ยวมึง
โอ้ย
ไอ้ซูบุไปแล้วประถังซ้ำจังอัน
มึงเว่าหยังมึงก็ให้เกียรติกูเนี่ยเมียมึงก็คักได้นี่
เป็นหยังล่ะ
อุ้ยปานดำแล้ว
กูย่านต้องคนมีปานนี่อันลูกที่เขากับปนพอก็จะเป็นกินเขากับปิ้งหมูเนาะค่ะ
คือมาจังสัน
หน้าเราแดงคือหีหมูขึ้นนี่ อันไม่เจ้าภาพขา
ไม่หยังอีก
ร่ำแบบใดค่ะมาสองคณะแบบนี้
เอาว่าอยากจะเม็ดเอาจังสี่ซะมันจังจะบ่เสียเวลาก็สิแบ่งเวลาให้พวกผู้เจ้าล่ำ
แบ่งเวลาให้ร่ำ
ฟังเสียงนกหวีดจากข่อยข่อยเป่านกหวีดปิดผู้เจ้าก็ล่ำคนละ2 นาทีจบ2 นาทีข่อยสิเป่านกหวีดปิดสดับสามเปลี่ยนกันจังสี่จดสด
เออ
แม่นลมพัดไม่ฮือบักนี่โกนก็ว่า
เอาน้ำหยอดนะคะเอาบักน้ำหยอดก็ได้ค่ะเธอแล้วนอนว่าแสบ
เข้าใจกติกาตัว
เข้าใจค่ะ
ฟังเสียงนกหวีดว่าจะเป่านกหวีดปั๊บก็ล่ำทันทีเลย
ค่ะ
เอาหมอลำทั้งหมดเตรียมตัว อีหาสุบข้อ
แม่เจ้าภาพมาตบทว่าหนักแค่จะหยังคะ
ถ้าว่าหนักแม่ไม่ใช่ว่ามันทำกองเพ่น
เออ
ตดกับว่ามีเสียงกับมึง
เข้าใจอีหยังเดียวเตรียมตัวนี่คือเตรียมตัวล่ำ
ตีวันเตรียมตัวแล้ว
ปึ๊กปนี่ก็เป็นหมอลำเนาะมึงเป็นหมอลำได้เลียนมึงสอยดาวได้ยี่ห้ามึง
เอาบ้างหนึ่ง
เจ้าภาพ
แป้นเดียงตายเสื้อบอกความอยู่กระได
เจ้าภาพ
แม่นหยังอีก
มันเป็นตะไดเว้ย
หมอลำรับจบก่อยเสียบอกแม่ขั้วแต่งไงดอกไปนั่งสักเกินก้อนสินั่งกับสูตรแป้นพระพี่พร้อมเด้อ
ไปซอยงานก็จะไปหาห้องสิเนาะปานอบตบ้านโคกกองเนาะเจ้าก็ได้
อบตโคกกองเพิ่นบ่ฮอดอก
เพิ่นเฮ็ดจังไดสั่น
ส่วนมากสิฮอแต่เมียเพิ่น
ขั้นสมขายเสยแล้วคน
เอาเข้าใจกติกาแม่นบ่
จ้า
ฟังหนึ่งหมอลำหมูลำแล้วต่อไปหมอลำซิ่งลำฟังเสียงนกหวีด
เอาเป้าขึ้นมาแช่น
ว้าย
แม่นว่าเดี๋ยวนี้คันนี้ล่ะเจ้าหลอกว่าหมอลำคันนี้ล่ะเจ้าหลอกว่าหมอลำบ่แม่นหมอมานำหากินตกไก่น้อยบ่ใหญ่
เอาเศร้าให้หยังบ่ท่านเดี๋ยวพ่อ2 นาทีอยู่
ขอโทษละลายค่ะฉันเรื่องไหวคู่
โอ้ยหามเลย
มีคู่มีบานหมอลำขนาด
เอาก้อนเดือนก้อนไก่ก้อนสิไปหนามาหลัง8 นิ้วของฉัน
เดี๋ยวสักก้อน10 นิ้ว
อัน10 นิ้วอยู่ค่ะแต่ว่า2 นิ้วหนึ่งมันบังไม่ยะตัวเพิ่นฉันหมอรำหาระยะฟ้าห้องปาง ขอไหวพ่อไหวแม่ไหวพี่ไหวน้องบ้านโคกกองมันนี่คนงานฟรีคนก็เลยหลาย อาทิตย์ละหันมาเก็บบัตรว่ามีหอดพ่อ3 คนมิตรหมาขาบโทรสิ่งแลนหออยู่หนาหาน สรุปแล้วว่าพี่น้องบอลระเบือนี่มาของฟรี มาซอยงานมันนี่กับฟรี เบิงหมอลำกับฟรี มืออื่นกับจิตีหมอลำมาหมอลำบ่มวนฟรี จ้างมาเลยจะตีหลายโถละเนาะ มาหนาวเมียมันแต่นอ แล้วจะมาพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
อีรจนา
เพคะ
พอบอกแล้วว่ามึงต้องเอาผัว
ลูกว่าเอาเพคะ
มึงต้องเอา
ลูกว่าเอาเพคะ
ว่าเอาบ่ได้ขันมึงว่าเอาผัวพอนี่อับอายประชาราชยิ่งหนัก
พอนางเอ้ย
เอา
เอามาดิซิจะจ้าจะได้ต้นหาวังฟอนบัดเนี่ย
จังสี่ไหม
เฮ้ยเอาอีปอบผมพูดอะไร มาเชิญ เอาเพิ่นมาลำมาฟอนก็กินเพิ่นมามีผัก
กูว่า
คนกระหักเพิ่นกระยักเดา
มันเที่ยงมันเที่ยง
เอาเด้อละพอเอาเด้อละแม่เพิ่นว่าลำเพิ่นละแม่ลำนี่ไปลำก่อนลำเลียงเคียงตักเคียงเคียงอยู่เคียงกินละขดินต่างดินดินนาดินบ้านหันต่างหันลำโมลำก่อนได้ยินหยังได้ยินบอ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 น
อีรจนา
เพคะเสด็จพ่อ
มึงได้ยินปะ
ได้ยินอยู่
ได้ยินหยัง
ได้ยินวอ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 น
อีกบเตะตับมึงไอ้เหรอ มึงสิมาวอนวอนแม่มึงจะได้เป็นนางเอกหมอลำมูกูเป็นหมอลำก่อนน่ะ
เอาคือหมดลำของไผของมันเดี๋ยวนี้
อย่าเสียก
ขอโทษจ้า
ไม่หยังอีก
ฉันคิดว่าท่าน
เฮ้ยจังสิมึงก็กล้าเป็นหมอลำเนาะเอาไม่ได้ฉันบ่ท่านได้แล้วได้กูยังอารมณ์เสียอยู่ได้มือนี่
อารมณ์เสียเจ็ดหยัง
ว่าอารมณ์เสียจะได้แม่เจ้าภาพเอ้ยฉันมาจอดรถจึ๊กเด็กหน่อยผู้ว่าบานนี้มาแซวฉันวืนวันวืนวันบ่ให้เกียรติฉันจังเม็ด
เอาเขาเซลใส่จังไดก็ยังเสียอารมณ์เสียปะนะ
บ่แซวจะได้เย่เย่เจ้ามันคืออีแพ้วเผาแต่ปะนะ
เฮ้ยคันมึงไปจอดรถล้อวัดเขาก็ที่ว่ามึงคือทาสไปพุ่นเลย
คืออีแพ้วเผามันก็ดีเพราะแห้งหรอตัว
บ่แม่นอีแพ้วเผาฉันอีพือพับ ผู้ละคนบอกว่าฉันคืออีบัวผัน
อีบัวพันมันก็หัวสูงๆจังสี่ล่ะ
ฉันมันเป็นบัวผัน
บัวหยังใส่
บัวริมบึงบุญฉัน ให้ฉันล่ำอีกก็ล่ำมาท่านตก
มึงสิไปเสียอกเสียใจยังเข้าท่วงน่ะมันดีเพราะแห้งเหรอตัว
ไม่หยังอีก
แต่เขาท่วงกูยังบ่ว่าอีหยัง
ท่วงมาได้ละพี่
เจ้าคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่เขาว่า
ผู้ใหญ่บ้านเขาเองท่วงลาลาคือบ่ปาก
ท่วงมาจังไดล่ะล่ะ
ว่าลาคือน้องอุ๋งอิง
โอ้
เอ้ยมึงบ่คือดอกอุ๋งอิงน่ะ
คือหยังเก้
คืออุกอัง
เอาล่ำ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 
เอาบางหนึ่งพอท่านเดี๋ยวหอด2 นาทีเลยเนาะ
กูสิหักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เอาไหมเอาไหมฟังเสียงนักเรียน
เอาไป เอาไปแบบนี้ท่านบัดเนี่ย โอบาดวงคุณแผนเกิดมาในแดนสุพรรณเมืองใหญ่ บิดาชื่อว่าคุณไก่จิตชีพตายไป เพราะโดนอาญาได้ยินอย่างได้ยินบอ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 น
สอยสอยพี่น้องฟังสอยนกกิบเฟี้ยงขาเหลียงอ้อยห้อยเอา
มึงสิมาปีนไปเมียงไปจังหันมืออื่นนี่นกจีเฟี้ยง โอ้อีหาเดี๋ยวมันตั้งสวนหลวดให้มันเล่าใช่ไหมเจ้าภาพ
โอ้ยคุณแม่เจ้าภาพ
แม่หยังอีก
หันลำโพงลำสิ่งไปฟังพุ่นใส่ฉันสับสนว่า
หันไปบ่ได้ดอกหันไปคือเก่าล้มมันตีมาทั้งพี่
จ้างลำโพงสุดเดียวติดเจามาเด้อนี่โอ้ยคุณละนายเว้ย
หมอลำสิ่งอีพึบพับนิสัยบ่ผ่าน
เอาบ่ผ่านจังใด
มีสิทธิ์ยังมาเหยียบมาสุกลูกสาวข่อย
มันบ่ได้สุกมันบ่ได้เหยียบซ้ำ
บ่สุกลูกสาวข่อยสิล่มบ่เอา
เอามันตีนยันบ่ได้
เขายันพ่อเขายัน
อีหานี่เขาอยากค่อยๆกับแสลงลมไว้ดอก
พ่อดักเอ้ย
อีปอบผัวยามเอ้ยพ่อมึงบ่ทันได้ไอยังเป็นอีหานี่ถูกอย่างเดียว
เดี๋ยวแม่เจ้าภาพ
ฮะ
พระเจ้าล่ำเลียงหยัง
สังท่องเงาะปลาตอนรถแต่หน้าเรียกครู
อุ้ยเจ้าบ่น่าสิฟังอย่างนี้มันเลี้ยงโบราณเปลี่ยนเลี้ยงไหมขอยจะเปลี่ยนให้
เสี่ยวเลี้ยงใด
เอาเลี้ยงพอมันเป็นปอบลูกมันเป็นหมอถ้ำก็ได้ โอ้กูเอาผิด
เอาจังสี่ซะพอพญา
เอาจังได
เอาเขาเลี้ยงซะเอาตอนเรียกครู
หมอลำสิ่งมันบอกผิดเอาตอนเรียกคู่เลยเนาะ
เอาเรียกครูเลยพ่อหนาวแล้วจากเสื่องแล้วบาด
รจนาเอ้ย
เพคะ
พ่อนี่หาผัวมาให้มึงผู้ใดมึงกับบ่มักผู้ใดมึงกับบ่เอา เอาจังสี่มือนี่พ่อสิตัดสินให้ อะไรรถอยู่คอมึงไหนมึงอธิษฐานนะลูกฮะ
ไม่ยักอะไรรถน่ะ
พวงมาลัย
พวงมาลัย
กลัวไม่โชค
ให้มึงอธิษฐานบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดิน จงว่าเป็นสักขีพระเคง
พยานพยาน
พยาน ให้มึงนี่อธิษฐานแล้วก็โยนพวงมาลัยไปถ้าหากพวงมาลัยอยู่ในมือผู้ใดผู้นั้นคือผัวของมึง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแน่
อีหานี่ก็ได้ทำทาสวดมนต์ที่ดีปัญญางไก่ห่านพระหรือบ่ย่างไก่จักเทีย
อ้าวก่อนที่เที่ยงท้ายก็ต้องระลึกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สักกันต้นเนาะ
เอาแล้วแต่รถ
นี่นะเกาะ
ที่เที่ยงท้ายเรียกครู
โอ้ยมึงสิไประลึกถึงพระพุทธพระธรรมไม่ยังพระเยซูก็ซอยมึงว่าได้เดี๋ยวนี้
หยังคะ
เอาทั้งสี่สาเสียอาจจะเรียกครูว่าแต่ต่อเสียวผัว
จ้า
โอ้ยพวกเราเบิ่งน้ำตาลนี่เสียเลียดมึงขึ้นด้วยผลจนมึงลงไปหนีมึงฝ่าไปหาอมห้อนนั่นเบาหวานมึงสิซอดได้นี่
มันบ่เป็นน้ำตาล
นี่หยัง
กูบ่ได้อาบน้ำเลยเป็นห้อง
เอากันสิเรียกคุยเรียกฉันหนีก่อน
เอาสิไปใส่บ่เอาติ
โอ้ย
ถือว่าเป็นอังเปาตุ๊ดกินก็แล้วกัน
อังเปาแม่มันยังกูบ่ได้เป็นเสียเก๊กเสียจีนนี่หยังเนาะ กูได้เอิ้นลุยลุย
เพิ่นเอาพวกเพิ่นเอาเงินมาให้แล้วปั๊บเอาลงไปเอาลงเร็วเร็ว
พระอาจารย์ยุทธละวาดผู้ใดอยากได้ลงไปเอาเด้อมาสั่น
ขอบคุณเด้ออีแม่สีส้มพู
โอ้แม่สีชมพูมากติ
จ้าจ้า
ว่าสิบ่ไปกูก็สิไปจนได้
ได้แล้วก็ดีนะอีปอบเนี่ยก็ได้
บ่ทันได้ซ้ำหมูนี่ล่ะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายจ้า
ขอบคุณแม่สีชมพูรัดพี่ดอกนะที่กูได้
อันนี้แม่สีชมพูเพิ่นมาจากอำเภอสีชมพู
จ้า
ขอนแก่น
แต่ว่าแม่บอระบือกำลังนั่งเสยอยู่
ขอบคุณค่ะคุณแม่คะ
เออ
โอ้หนาวบันไดกับมาเนาะแม่สีชมพูก็ได้
กันบ่มาแม่ก็บ่มีกำลังใจเนาะลูกก็ได้
เอาเรียกเรียกกูอยากเห็นแต่หน้าผัวมึงสิเป็นผู้จังได
เอาเรียกครูอีหล่าพอกำลังรุ่นอยู่
เอาเรียกมื้อนี้กูจะบ่หนีดอกกูจะนั่งเบิ่งมึง
ล่มคือแห้งแต่มันติไปใส่เนาะบัดนี้พ่วงมาไล่ก็ได้โยนไปเป็นข้องถือข้อหลวงพ่อหยุดกูสิได้ไปเป็นเมียเพิ่นซะสิฮั่น
โอ้ยบัด
หลวงพ่อมึงก็ดีด้วยฮะ
หลวงพ่อเพิ่นก็เป็นกระเทยคือกูนี่แหม่
เราเก่งถึงได้อาจารย์ยุทธอ่ะ
ตีเก่งอยู่ติ
เป็นจังไดถามกูผู้ยังไปอาบน้ำ3 กิโลพูน่ะ
นั่นแล้ว
เพื่อนผู้ชาย
ผู้ชายอยู่แต่ว่ามาหากูถามหาแต่เต้นสีสมกูละเมีย
เพิ่นว่า
มันจะมาถามหากูกูว่าโอ๊ยเต้นสีสมมาว่างมันคนเน่นมันก็จังบูเขามาอยู่
พระอันติ
เอาละเอาละเฝ้าอธิษฐานหัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้ย
โอ้ยมันสิว่าไปพุ่นนั่นแล้ว
เอาไปไว้เถอะฮุบ
ไปใส่ไปตกใส่ละบาด
โอ้มันแม่นเหรอ
ขอดีใจนะเด้อเถ่าเจ้าได้เมียบ่ได้แต่งเอาโลด
เสด็จพี่
ฮะ
เสด็จพี่หมอแคน
ฮะ
เสด็จพี่ คือจังสีดอก
พอสามนมาเบิ่งอันนี้
ขันพวงมาไล่ไปตกมือผู้ใดผู้นั้นต้องได้เป็นผัวโลด
เอียง
นั่น
มันว่าจังไหนรจนา
เขาว่าขันพวงมาไล่ไปตกถึงใส เขาสิได้สีผู้นั้น
โอ้ยจะมึงบอก
เขาดีใจอ่ะ
เอามันคือว่าเหือ แปลกขนาดรถ
เขาว่าขันเอากับรถให้เขาไปซักวาวเหรียญดีกว่าพะนะ ไปทั่วที่คนพวงมาไล่กูนั่น
ตารางสำหาเว้ย
ตาย
ไป
บ่รอบหัวกูบัดนี้
ตายแล้วบ้านี้
มึงบ่ได้อีหยังดอก
บ่ได้ดอก
วาสนามึงนอนหีแหงอยู่จังสี่ล่ะ
บ่ได้สัมผัว
ลองมา
หลวงพ่อยุทธเทศเซนกูคักแล้ว
หลวงพ่อเด็กก่อน
หลวงพ่อยุทธ
อ่ะลมแรงนิดนึงเนาะเอแม่ครับให้มีความสุขคำขึ้นเนกับการ